รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
คุณผู้ชมครับในคืนที่ผ่านมาเป็นเรื่องเล่าประสบการณ์จากทางบ้านนะครับเหตุการณ์จะเป็นอย่างไรต่อไปชมกันเลยครับ
ตี 5:30ตอนนั้นพี่ทำงานเป็นกุ๊กเป็นอะไรเงี้ยก็ไปเช้าๆมืดหน่อยเนาะ
ค่ะ
แล้วไปเดินขึ้นไปโบกรถ แล้วก็จอด แล้วพี่ก็เห็นโหคนมันเบียดกันแน่นเลยนะเบียดกันเต็มหมดเลย พี่ก็เลยนั่งตรงท้ายๆรถน่ะนั่งไปเรื่อยๆ
ค่ะ
มันก็ระยะทางมันคงไม่ถึงกิโลอะจากตลาดบางไก่หรอกตรงท่าเรือที่พี่จะไปทำงานหรอกพอถึง จุดหมายปลายทาง พี่ก็จะเอื้อมดึงกิ่งเอื้อมจะดึงแต่ว่ามีมือคนดึงแล้วไงกิ่งก็ดังกิ้ง กิ้งปั๊บพี่ก็เขาดึงแล้วพี่ก็เลยถอยหลังมานั่งอย่างเก่าแล้วเขาก็ลากตะเข่ง ผ่านหน้าพี่คนนู้นก็ลากหนูลากนี่แล้วก็เดิน สักพักนึงอะสองแถวอะมันเดินลงมา
ค่ะ
มันบอกว่า ปัญญาอ่อนหรือเปล่า
ค่ะ
ปัญญาอ่อนไหม เป็นบ้าไหมเนี่ย ดึงกิ่งแล้วไม่ยอมลงพี่ผมไม่ได้รับพี่คนเดียวนะ
อ้าว
แล้วไอ้ที่นั่งมาคือใครตอนนี้พี่ก็บอกว่า ฉันไม่ได้ปัญญาอ่อนหรอกนะคุณนั่นแหละ คุณเห็นไหมเนี่ยคนเขาก็ลองหลุยหลุยกำลังจ่ายตังค์คุณอยู่เนี่ยแล้วนี่เป็นแล้วก็เป็นใครเนี่ย
ในตอนนั้นที่เขามาถามนี่คุณบุญเรือนก็ยังเห็นอยู่ใช่ไหมคะ
เห็นเขาเดินไปหน้ารถเดินไปหน้ารถเอาส่งตังค์แต่พี่ไม่รู้ว่าโชเฟอร์รับตังค์หรือเปล่าเห็นเขายื่นมือเข้าไปในช่องกระจกอยู่ตลอดเวลาใช่
ค่ะ เหมือน
พี่ก็เลยไม่ลงไง
พี่บุญเรือนเห็นเป็นยังไงคะเป็นชาวบ้านเดินหิ้วของกันมาธรรม็ดา
เป นคนปกติไม่น่าเกลียดน่ากลัวแต่งตัวธรรมดาเหมือนหญิงมีชายมีปะปนกันไป
อืม
แล้วก็เดินอ้อมไปข้างหน้าแล้วก็ส่งพี่ก็เลยยังไม่ลงพี่
ตอนนั้นสักประมาณกี่คนคะ
เต็มรถเลยค่ะแน่นเลยพี่นั่งติดเอาตรงทางลงเลยอะ
ค่ะ
มีโหนอยู่ฝั่งเนี้ยสองคนแล้วมีเบาะว่างอีกเบาะนึงตอนนี้พี่เป็นคนเล็บยาวพี่ก็เลยเห็นเข่งล่างพี่ก็เลยหดก่อนหดเอางี้แล้วให้ อ่ะไปก็ไป ก่อนเลยแต่โชเฟอร์ไม่เข้าใจโชเฟอร์ก็เดินมาต่อว่าอยู่พักใหญ่ๆก็เกิดอาการเถียงกัน
อ๋อ
สำล้อก็เลยถาม สำล้อรู้จักกับพี่ไง
ค่ะ
อ้าวเถียงกันเรื่องอะไรเนี่ยบอกเนี่ยเพราะว่าพี่หาพี่เป็นคนบ้าคนประสาท ดึงกิ่งแล้วไม่ยอมลงแต่พี่เห็นน่ะคนเขาลงกันหลุยๆเต็มไปหมด ทีนี้ สำล้อก็เลยถามว่ามีประวัติอะไรไหมเนี่ยเขาก็เลยมาถามบอก ถามจริงเห็นจริงไหมเขาก็โชเฟอร์ถามบอกจริง จริงๆแล้วผมก็อยากจะบอกนะเพราะว่าวิ่งรถนะมันไม่ค่อยได้ดี
ค่ะ
เอารถไปบรรทุกที่โรงพยาบาลสวรรคลักษ์รับศพ
สนับสนุนโดยวุฒิศักดิ์คูต้าเฮลติ เคลิบอย NGV ปิกอัพแต่งเสร็จจากโรงงาน
เวลาใครจ้าง 3,000 ไปส่งลาดยาว 2,000 ไปส่งตรงนั้นตรงนี้
อ๋อ
นั่นแหละเขาก็เลยบอกเที่ยวเนี้ย สงสัยไม่ตลอดคิว
อืม
สงสัยต้องย้อนไปที่วัดน่ะมันจะมีวัดไซเหนือ
ค่ะ
เอาไปทำอะไรน้ำมนต์ธรณีสารอะไรของเขาประมาณนี้แหละ
อ๋อ
พี่ยังบอกว่าคุณน่ะไหว้แม่นางบ้างไหมหัดทำบุญทำทานบ้างนะวันนี้เป็นวันพระด้วยจำได้วันนั้นเป็นวันพระ
ค่ะ
เป็นวันพระด้วยนั่นแหละ ก็เจอแล้วก็ไปเล่ากับที่ทำงาน เจ๊บอกเธอนี่เจอแต่วิญญาณเป็นไงกันเนี่ยเจ๊ก็จะถามอย่างเงี้ย
ใช่ค่ะ กำลังจะถามคุณบัวเรือนเลยว่า
ค่ะ
มันเกี่ยวข้องกับการที่เราต้องไปขยันทำบุญ
ใช่
ชอบนั่งวิปัสสนาอย่างนี้หรือเปล่าคะ
ชอบไปถือศีลไปบวชนะคะ
แล้วเรื่องราวแบบนี้มีเกิดขึ้นขณะที่เราไปบวชด้วยหรือเปล่าคะ
ตอนนั้นไปบวชกันเนาะไปกัน 7-8 คนแล้วก็ได้ไปเดินธุดงค์ที่วัดแนวทางพระทัตโก
ค่ะจังหวัดอะไรเอ่ย
นะคะ นครสวรรค์เนี่ยค่ะอำเภอทัตโกนะคะ
ค่ะ
มันจะเป็นกุฏไทยกุฏมันกุฏหนึ่งเขาจะให้นอน2 คน แต่วันนั้นน่ะพี่ก็ไม่ได้นอนรวมกับใครนอนคนเดียว นอนตึก2เลยพี่ก็ไม่รู้ว่าตึก นอนกุฏ2พี่ก็ไม่รู้ว่ากุฏอันนั้นเป็นกุฏทดสอบ
อืม
เข้าไปนอนเลยหลวงพ่อท่านบอกว่าโยมคือไปครั้งแรกนะ ถ้ามาวัดนี้นะ จิตให้ดีภาวนาพุทโธ อย่านึกเรื่องทางบ้านอย่านึกเรื่องหวย วันนี้เป็นคนชอบเล่นหวยอย่างที่บอกนะคะ
อ๋อ
ก็เลยนึกเลย วันนี้ลูกมาบวชนะขอโชคขอลาภหน่อยก็ดีเหมือนกันว่าอย่างเงี้ย
ค่ะ
ตอนนี้ก็ระฆังดังก็ไปสวดมนต์ตอนประมาณ2 ทุ่มก็นั่งกรรมฐานเสร็จก็3 ทุ่มกับ4 ทุ่ม ก็เดินไปฉายอันก็เดินมาที่กฎอะเดินเดินเดิน บันไดมันจะมี3 ขั้น ต่างคนก็ต่างแยกกันคือวัดเนี้ยพูดง่ายๆเขาจะปิดวาจาเขาห้ามคุย
ค่ะ
ระหว่างเดินก็จะไม่คุยกัน เสร็จแล้วก็ขึ้นไปพี่ก็นอนกราบพระ กราบพระแล้วก็เอนหลังนอนตอนนี้มันแปลกที่มันเลยนอนไม่หลับ ประมาณสักตี 1กับตี 2ได้นอนไม่หลับมันกุดมันจะมีบานเกล็ด มันจะมีบานเกล็ดมีผู้หญิง ยืนอยู่ตรงบานเกล็ดอะ หน้าขาวมากเลย ทาปากสีแดงแต่งหน้าเข้มมาก แล้วก็ถือ มีกระดาษสี่เหลี่ยมแกก็ถือว่า อยากได้หวยใช่ไหมเอาหวยไหม
อื
เอาหวยไหม
ม
ฟ้าแลบทีก็เห็นทีน้องเลย พี่ก็นึกในใจว่าตี
โอ้ย
2เนี่ยใครจะมาแต่งหน้าแม่พราหมณ์แม่ชีก็ไม่มีเครื่องรุดเครื่องอะไรกันมาไม่มีแป้งมีแค่หวี
ค่ะ ค่ะ
หวีผม แปรงที่ฟันหลวงพ่อจะไม่ให้ทาแป้งที่เนี่ย
ค่ะ
นอนก็นอนไม่ได้ยันแจ้งเลยนะ ก็เจออยู่ตลอดเวลาแล้วแกก็ยิ้มอยู่ตลอดเวลา
อืม
อืม
พอเสร็จแล้วก็ตกเป็นเช้าไปถามแม่ชีอุ่นบอกแม่ชีคะเมื่อคืนหนูไม่ได้นอนเลย มองไปที่บานเกล็ดน่ะไม่ทราบเห็นผู้หญิงหน้าขาวๆอ่ะ ทาปากแดง ก็เล่าให้ฟังแม่ชีบอกลูกเอ้ย เวลานอนนึกถึงเรื่องทางบ้านหรือเปล่าบอกนึกถึงค่ะหนูเพิ่งเราถือศีล
อืม
ทีนี้แม่ชีว่าอยากเห็นไหมลูกเดี๋ยวจะพาไปเขาก็พาไปที่ท้ายวัด มีรูปปั้นอ่ะอย่างที่พี่เห็นเลยอ่ะ หน้าขาว ทาปากแดงแล้วก็เห็นเลยที่นั่นเลยรูปปั้นเดินไม่ได้นะแต่ทำไมมาหาพี่ได้
สนับสนุนโดย AJ DVD Home Theater และเครื่องเล่นคาราโอเกะ Boeing Holiday Tour and Travel
ผลสองไปอีก มีเพื่อนไปด้วยกัน เพื่อนนอนคู่กันประมาณตี 2แอร์เขาก็ร้องอื้ออาอื้ออาอื้ออา พี่ก็เปิดไฟอ้าวเป็นไรอ่ะ มีผู้หญิงอ่ะใส่อะไรจุงกระเบนอ่ะใส่เสื้อคอกระเช้าอ่ะค่อมอยู่เนี่ย ช่วยออกให้หน่อยปิดปากเขา
อืม
แต่พี่ไม่เห็นผู้หญิงนะพี่เห็นคุณแอร์เขามือ
เอามือของตัวเองน่ะอุดปากไง
ปิดปากแล้วก็ร้องอย่างดังเลยแต่ก็เห็นจริงๆ
ผู้หญิงที่หน้าขาวแล้วทาปากแดงคนนั้นนะคะเขาคือใคร
เขาเห็นแม่ชีอุ่นบอกว่าชื่อพระแม่รัศมีเทวี
อ๋อ
เขาอยู่คุมวัดนี้มานานแล้วเหมือนว่าศาลที่ว่าเป็นศาลนะคะเป็นรูปปั้นนะคะ
ค่ะ
นั่นแหละ ใครไปก็จะเจอวัดแนวทางพระ
ค่ะ
เจอ มีโอกาสลงไปบันทึกที่นั่นได้นะบรรยากาศดีมากเลย
ค่ะ เห็นคุณบุญเรือนเป็นคนรักการทำบุญสุนทานอย่างนี้นะคะอยากจะให้คุณบุญเรือนลองพูดอะไรกับท่านผู้ชมทางบ้านเกี่ยวกับการขยันทำบุญ
ค่ะ นะคะท่านผู้ชมทางบ้าน
อืม
เกี่ยวกับเรื่องบุญกุศลนะ อยากให้ทำมันจะติดตัวเราไปกระทั่งเราตายไปพบหน้าเราก็จะได้บุญเราไป ถ้าเกิดเรามัวทำแต่กรรมเนี่ยสร้างกรรม นะคะบุญจะตามเราไม่ทัน มีคำกรนะที่แต่งเอาไว้ บุญเป็นที่พึ่งถึงชาติหน้าบุญนำพาเป็นสุขทุกสถาน บุญเป็นหลักมรรคผลถึงนิพพานบุญบันดาลให้เราสุขสวัสดี อายุเราจะเอาอะไรแน่เกิดแล้วแก่เจ็บตายวายสังขาร เร่งทำดีทำหน้าที่ทำการงานมัวสำราญจะเป็นทุกข์สุขไม่มีนะคะทำบุญจะไม่สูญเปล่าค่ะ
งั้นพวกเราขออนุโมทนาบุญกับพี่บุญเรือนด้วยนะคะ
ค่ะ ค่ะค่ะ
ค่ะคุณผู้ชมคะยังไงค่ำคืนนี้นะคะต้องขอขอบคุณคุณพี่บุญเรือน มากๆเลยนะคะที่ได้มาให้ข้อคิดและร่วมแบ่งปันประสบการณ์สยองขวัญแบบนี้ค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ค่ะและสำหรับท่านผู้ชมท่านใดนะคะที่มีเรื่องราวลี้ลับนะคะเรื่องราวเกี่ยวกับโลกของวิญญาณสามารถติดต่อทางรายการคนสวยวัดดอนได้ค่ะตามหมายเลขโทรศัพท์ที่ปรากฏอยู่บนหน้าจอเลยนะคะ
ค่ะและสำหรับคืนนี้ก็หมดเวลาของเราแล้วนะคะกลับมาติดตามพวกเราได้ใหม่คืนต่อไปค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ